เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าเลขแบบไหนนะครับ ว่าเลขแบบไหนนะครับ ที่จะมีค่านะครับเพื่อนๆกดติดตามแล้วมาดูกันเลยนะครับ อ่ามาดูกันเลยนะครับ เลขนะครับศูนย์นะครับสองตัวแล้วนะครับ ศูนย์นะครับสามตัวนะครับ ศูนย์นะครับสี่ตัวแล้วนะครับ ศูนย์นะครับ ทั้งหมดห้าตัวแล้วนะครับเพื่อนๆ ศูนย์ห้าตัวแล้วนะครับศูนย์นะครับหกตัวนะครับ และก็ศูนย์นะครับ ทั้งหมดเจ็ดตัวนะครับ มีตัวที่แปดไหมไม่มีนะครับ หมวดอะไรอีกแล้วครับศูนย์เจ็ดตัวแล้วนะครับศูนย์เจ็ดตัวแล้วนะครับ หมวด K King เลยนะครับ K King นะครับ พระราชานะครับ หมวดพระราชานะครับ เลขหน้านะครับเก้านะครับ เก้า K นะครับ แล้วก็ตามด้วยศูนย์นะครับหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัวหกตัวแล้วก็เจ็ดตัวนะครับ เลขนี้สิครับมีค่านะครับ และที่สำคัญนะครับในวงการนะครับ ถ้าหาเลขนะครับ มาได้แบบยังไงนะเขาเรียกว่าทุกใบนะครับ เหมือนกันนะครับ ก็คือมีแบงค์พันนะครับ ออเลขศูนย์เจ็ดตัวนะครับ แบงค์ห้าร้อยนะครับ เลขศูนย์เจ็ดตัวนะครับ เพื่อนๆเลขศูนย์เจ็ดตัวนะครับ แล้วก็แบงค์ร้อยนะครับ ศูนย์เจ็ดตัวนะครับ แล้วก็แบงค์อะไรอีกมาลุ้นกันนะครับ มาลุ้นกันนะครับ กว่าจะหามาได้นะครับ ไม่ใช่ง่าย ๆ นะครับ เพื่อนที่เลขนะครับ จะมาเหมือนกันแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ นี่ครับแบงค์ห้าสิบนะครับศูนย์เจ็ดตัวนะครับ มีแบงค์อะไรอีกไหมแบงค์ยี่สิบนะครับ รวมแล้วนะครับ ดูนะครับเพื่อนๆเหมือนกันทั้งหมดนะครับ เลขเหมือน อ่า เขาเรียกไงเหมือนลอตเตอรี่นะเหมือนลอตเตอรี่เลขชุดนะครับ แต่เป็นแบงค์ยี่สิบนะครับจนถึงแบงค์พันนะครับ เลขศูนย์เจ็ดตัวนะครับ เป็นอะไรที่หายากนะครับ เสียอย่างเดียวนะครับเพื่อนเสียอย่างเดียวนะครับ มันเป็นแค่แบงค์ตัวอย่างเท่านั้นเองนะครับ แต่แบงค์ตัวอย่างก็แปลกมากๆนะครับ เพื่อนทำไมถึงเป็นแบงค์ตัวอย่างนะครับ แปลกจังเลยนะครับ แสดงว่าไม่ใช่แบงค์จริงใช่ไหมนะครับ แต่นะครับพอเป็นแบงค์ตัวอย่างแบบเนี้ย ต้องมาพิสูจน์กันนะครับ ว่าเป็นแบงค์จริงนะครับ หรือเปล่านะครับ ก็จะส่องนะครับเพื่อนลายน้ำนะครับนี่นี่ส่องลายน้ำนี่ครับเพื่อนๆมีลายน้ำเรียบร้อยนะครับ แต่เป็นแบงค์ตัวอย่างนะครับ เพื่อนๆ เออแปลกจังเลยแล้วตกลงนะครับ มันจะเป็นแบงค์จริงหรือแบงค์ตัวอย่างนะครับ เอาเป็นว่านะครับ ก็จะเป็นนะครับแบงค์นะครับที่ระลึกพิเศษนะครับ นี่นะครับอยู่ในซองแบบนี้เลยนะครับ ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ สวยมากๆแล้วก็หายากมากๆเลยนะครับ เอ่อคนที่จะเป็นเจ้าของแบงค์นี้ได้นะครับ ก็คือต้องไม่ธรรมดานิดนึงนะครับ เพราะราคานะครับ ชุดนี้นะครับ ชุดนี้นะครับเพื่อนๆราคานะครับ ราคาถามใต้คลิปเลยนะครับ เลขอะไรไม่รู้สิบตัวครับ ศูนย์ เจ็ดตัวแล้วก็ เก้า เค นะครับ